ไปเรามาพูดถึงรัฐบาลนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะ ให้เนาะ พ่ออาจารย์ยัง ว่ายังไม่ให้ที่ไหนก็คงไม่ใช่เมื่อวาน อันนี้ ส่งเข้าไปในห้องอ.กรพลังเลขนำโชคห้อง1และห้อง2อันนี้ก็แล้ว บางห้อง ห้องแรกมีคนเห็นอยู่100 กว่าคน จาก 400-500 คน และห้องที่2มีคนยังไม่เห็นถึง10 คนนะว่าหลังจากนะอาจารย์เอาลอตเตอรี่มาจากสนามบินน้ำแล้วก็มาถ่ายลงให้ นะว่าใครจะเห็นว่าใครจะดูบ้าง นะอาจารย์ให้เวลาอยู่ประมาณ15 นาทีอยู่หรอก ก็เลยลบออกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนจะให้เนาะให้ลอกการบ้านนี่แหละ นะการบ้านของอาจารย์เดี๋ยวก็จะถามว่าใคร จำ เลขวิ่งตัวเด่นเงินล้านของอาจารย์ได้เอาพิมพ์มาเดี๋ยวจะมาขยายความ นะครับมันจะสั้นลงเพราะในใบฟ้าเนี่ยอาจารย์จะเด่นอยู่2ตัวและแต่ละตัวจะมี หลักหน่วยอยู่3หาง แต่อาจารย์เน้นอยู่2หางเห็นไหมจะเน้นในชุด3ตัว ในชุด3ตัวเนี่ยหลักร้อยอะไรนะ ตัวไหนอย่างไรมันก็จะอยู่ในลอตเตอรี่ของอาจารย์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าลอกการบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นหลักละ2หาง ลองพิมพ์มาโอเค จำได้เดี๋ยวขอทวนนิดหนึ่งว่าใครจำได้ มันมา12งวดเลยได้พี่น้อง12งวดติดๆแล้วนะเลขวิ่งเงินล้านนะครับ นะวิ่งก็จะได้เงินตลอดโอเคแสดงว่าทุกคนจำได้นะ7และ8เดี๋ยวจะมาขยายความเด่น7อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน เด่น8ซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนโอเคบ่ ลอกการบ้านเนาะโอเคลอกการบ้านอันนี้คือของจริง ซื้อเมื่อวานอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท <laughs> เฉพาะการบ้านนี้ไหม นะชุดละ5ใบนะลงทุนสร้างเอาการบ้านเนาะส่วนชุดเต็มนะเป็นวันจันทร์ที่15เด้อ แต่ นะทุกครั้งนะในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะลงในห้องอ.กรพลังเลขนะจะได้เห็นก่อนเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้ไปเห็นนะ เข้าห้องแนวทางด่วนในการสั่งซื้อกระเป๋าได้เข้าห้องแนวทางก็จะได้ไปเห็น ใน วันเสาร์ที่ไม่มีหวยหุ้นนะครับเสาร์อาทิตย์อาจารย์ก็จะลงแบบนี้ทุกครั้ง นะครับ ไม่มีหวยหุ้นมันจะมีเฉพาะหุ้น VIP เพราะเสาร์อาทิตย์ตลาดหุ้นมันปิดมันก็จะเหลือเฉพาะลาวสตาร์ฮานอยมาเลนะครับเพราะนั่นก็จะได้ไปเห็นก่อน เห็นอาจารย์ลงในห้องแล้วค่ะแคปไว้แล้ว อันนั้นคือคนเห็นก็เห็นไปไอ้คนไม่เห็นก็ยังมีเยอะนะครับ นะคิดว่าอั้นขนาดไปหาซื้อและคนหลายๆคนเขาว่าอาจารย์ปล่อยเลขแล้วเหรอ ทำไมไม่ได้หลักร้อยก็ไม่ได้หายากราคาแพง นะครับจะได้เห็นกันใครจะลอกการบ้านจัดลอตเตอรี่เหมือนอาจารย์ นะครับ เพราะอาจารย์เน้น2ตัวในชุด3ตัว พร้อมหรือยังนะ กันยาเอาแต่วันที่1เนี่ย เพราะมันเข้ามา12งวดแล้วเด้อ นะครับมันมาล่างเด่น0และ1มันมา9 1ล่างและเมื่อกี้วันที่16เนาะ16กันยา16กันยา16กันยา ที่ผ่านมาสดๆให้5และ6นะครับ6มาล่างมันมาล่างติดต่อกัน2งวดนะครับรวมสรุปทั้ง13งวดมันน่าจะมาอยู่ประมาณ5งวดแล้วล่างแต่มันมาติดๆนะพี่น้อง งวดนี้นะครับนะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ จะได้ นึกภาพจะได้ตามนะ นึกตามว่ามันชอบไหมงวดนี้นะครับประจำวันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง นะ ว่าอาทิตย์ที่1ตุลาคมเด่น7และ8มักตัวใดพี่น้องว่า ล่างจะมาหรือบนจะมา <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะได้ดูว่า การบ้านของอาจารย์จะเล่นตัวไหนนะ จะเป็นหนักตัวไหน ฟังก่อนจะไปดูการบ้านนะหลักร้อยของอาจารย์จะมีอยู่2ตัวอาจารย์เอามาหมดคือหลักร้อยมี4และ5และ4อาจารย์จะเอาไปใส่ตัวไหนและ5จะเอามาใส่ตัวไหนมันอยู่ที่ตัวนี้เด้อพี่น้องกันบ้าน ถ้าเรามีตัวนี้แล้วเราก็ไปซื้อทั้งเทิงเอาเพราะว่าลอตเตอรี่มันก็คือล่าง เห็นไหมเด่น7มีเท่านี้ เด่น8มีเท่านี้ หลักละ2หาง แต่ในใบฟ้ามันมี3หางเนี่ยไอชุดนี้คือชุด3ตัวเด้อพี่น้อง <laughs> นะนี่คือการบ้านนะไม่ต้องไปรอดูไอ้ใบฟ้าหรอกเห็นตัวนี้ก็โอ้เพราะคนทำ ก็ กับคนที่มาให้เป็นคนคนเดียวกัน นะลอกกันบ้านนะเห็นไปแบบนี้ พอนึกภาพออกอยู่ถ้าใครเห็นแค่2หางหางที่3ถ้าจะมองออกทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่า อาจารย์บวก1ลบ1ไหมอันนี้มันมี2ตัวแล้วตัวที่3เนี่ยก็ลองคิดเอาเด้อเป็นตัวไหน <laughs> มันที่ต่อไทยนี่คือที่เพิ่มนะ อันนี้เห็นแล้วเนาะ มันชนจริงๆเนี่ย จริงๆตัวชนมันได้ตัวเดียวอาจารย์บวก1ลบ1ได้ให้น้ำหนักไปอยู่ที่2ตัวนี้ รู้ไหมบวก1ลบ1ในเลขหลักหน่วย อันนี้มีแค่2ตัวเด้ <laughs> หรืออีกตัวหนึ่งมันก็จะอยู่ใบฟ้าแต่ไม่เน้นๆแต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้แต่ไม่ได้เอามาซื้อลอตเตอรี่แต่เวลาไปเล่นเวลาเราไปอาจารย์ก็จะเล่นทุกหางเพราะว่ามันมีหลักละ3หาง แต่ให้ความสำคัญในลอตเตอรี่อยู่แค่นี้ หลัก4หลักร้อย4คือหลักร้อย5คือหลักร้อย2หางเอามาแบ่งกันเข้าใจป่ะพี่น้องว่าตัวใดมันที่เขาวิน ตามนี้ มักกะล่องเอาไปพิจารณาหรือ